สวัสดีค่ะอิมนะคะจากช่อง Impend Channel ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วทุกคน วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปรักโลกกับคนน่ารักน่ารักกันนะคะ กับ Central Robinson Love the Earth และก็น้อง Gulf Kanawut จ้า ปรบมือปรบมือ ดีใจจริงๆแหละ คนก็สวยโลกก็สวยไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ ทาง Central ก็เลยจัดโปรเจกต์สุดพิเศษมาช่วยทุกคนรักโลกแล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกของเราใบนี้ด้วยนะจ๊ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมในงานมีอะไรกันบ้างแล้วก็แถมสัมภาษณ์สื่อพิเศษตอนท้ายกันด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลยจ้า
ส่วนคุณ Gulf Kanawut ยังอยู่ด้านบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะ
น่ารักจังเลย
ขอบพระคุณลูกค้าคนสำคัญทั้ง 10 ท่านด้วยนะคะ วันนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะ และตอนนี้อยู่กับคุณ Gulf Kanawut แล้วค่ะคุณ
ครับ
Gulf Kanawut สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย
สวัสดี้ทุกคน
เดี๋ยวเราขอมาด้านหน้าสักนิดนึงนะคะ
ครับผมได้ครับ
เสียงมีแค่นี้เหรอคะ เสียงให้น้องกลัฟมีแค่นี้เหรอคะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับผม
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเนาะ ต่อไปค่ะคุณกลัฟค่ะ
สุดยอดไปเลย
ครับ
ก่อนอื่นให้พูดคุยทักทายทุกๆท่านที่มาร่วมงานของเรากันก่อนเลยค่ะ
ได้เลยครับผมก็สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ ที่ อยู่หน้างานตรงนี้ทุกๆคนนะครับ แล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ด้วยนะครับผมกับคณาวุฒินะครับ
โบกมือแบบ ครับผมลูก
นี่น้องกลัฟรายงานตัวแล้ว
น่ารักอ่ะ
เมื่อสักครู่ได้รับฟังนะคะท่านประธานของเรารวมถึงผู้บริหารได้กล่าวถึงโปรเจกต์ดีๆแบบนี้แล้ว
ครับ ครับผม
น้องกลัฟรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้เราได้มีโอกาสมาร่วมโปรเจกต์ดีๆในวันนี้ค่ะ
โหผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับโครงการ
ค่ะ
Central Robinson Love the Earth นะครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกัน เพราะว่า ห้างเซ็นทรัลเนี่ยเป็นห้างที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงแคมเปญนี้ได้ง่ายด้วย
ค่ะ
อ่
ครับผม
ใช่แล้วค่ะและต้องบอกว่าทางเซ็นทรัลแล้วก็โรบินสันของเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้
า
ใช่ครับ
กับลูกค้าทุกๆท่านได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งสำหรับโปรเจกต์ดีๆแบบนี้รวมถึงตัวน้องกลัฟเองด้วยเอาละค่ะเดี๋ยวพี่บิวขอเข้าคำถามเลยแล้วกัน
ใช่ครับ ได้ครับ
ถามน้องกลัฟเกี่ยวกับมุมมองความคิดเห็นต่างๆนะคะเกี่ยวกับการที่สังคมเราในปัจจุบันเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นและก็รักโลกมากยิ่งขึ้นน้องกลัฟมีมุมมองหรือว่าความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
โหก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผม
อ่า
ค่ะ
ที่ทางห้างเซ็นทรัลและโรบินสันเนี่ยมาช่วยกันรณรงค์ทำให้คนเนี่ยมาสนใจในเรื่องของการรักโลกมากยิ่งขึ้น ด้วยการรักโลกในรูปแบบต่างๆ อย่างที่ผมได้ยินไปเมื่อกี้คือช็อปแบบไม่รับถุง
ค่ะ นี
เรียก่ได้ว่าช่วงนี้เนี่ยคือเป็นเทรนด์มากๆเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมเนี่ยคิดว่าง่ายมากๆสำหรับทุกคนเลยเนี่ยก็คือการปลูกต้นไม้นั่นเองครับ
ค่ะ
อ่า
ผมเป็นการเริ่มต้นด้วยตัวเองที่ง่ายมากๆเลยครับ
ครับผม
และถามโดยส่วนตัวน้องกราฟเป็นคนปลูกต้นไม้อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วไหมคะ
เอาจริงๆคือตัวผมเนี่ยหลังๆผมมาอยู่คอนโดครับแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมมีโอกาสอยู่ที่บ้านเนี่ยทางที่บ้านผมจะเป็นคนที่
ค่ะ
ชอบปลูกต้นไม้ชอบทำสวนกันอยู่แล้วเราก็จะมีกิจกรรมการปลูกต้นไม้เป็นปกติอยู่แล้วด้วยครับ
ก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นคนที่รักในสิ่งแวดล้อมรักในการปลูกต้นไม้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะคะซึ่งนี่คือโปรเจกต์ดีๆที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับผม ครับ ครับ
และต่อมาเลยดีกว่าถามกันถึงเรื่องโปรเจกต์พิเศษฉะนั้นอยากให้คุณกราฟนะคะเล่าถึงโปรเจกต์และก็ความตั้งใจล่าสุดค่ะในการภารกิจสุดพิเศษกับรักโลกของน้องกราฟค่ะ
อุ้ย ตกใจกล้องมาก
เอาล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ถ้าล่าสุดก็น่าจะเป็นโครงการนี้แหละครับผมโครงการ Central Robinson Love the Earth นั่นเองครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่าห้าง
ค่ะ
Central และห้างโรบินสันเนี่ยเป็นห้างที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงกิจกรรมนี้ได้ง่ายมากๆเลยด้วยครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวแนวธรรมชาติครับทำให้ผมเนี่ยมีความที่ตั้งใจที่อยากจะรักโลกรักธรรมชาติให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเราก็อยากจะเห็นธรรมชาติเนี่ยอยู่คู่คนไทยเป็นนานๆด้วยครับ
ค่ะ จริงเนาะยิ่งน้องกราฟเนี่ยเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ฉะนั้นนะคะทุกคนก็คือมีโอกาสเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งร่วมกันกับโปรเจกต์ดีๆแบบนี้กันได้
ครับ
ต่อมาทีนี้ก็ต้องถามเรื่องของความรู้สึกที่ได้มาร่วมแคมเปญดีๆแบบนี้นอกจากความรู้สึกแบบพิเศษแล้วรู้สึกอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
โอ้ดีใจครับดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับผมก็คือทันทีที่ตอนที่ห้างติดต่อมานะครับผมก็พอเห็นว่าเป็นแคมเปญดีๆแบบนี้ผมก็รีบตอบตกลงทันทีเลยใช่ครับ
ดีใจเนาะ ค่ะ ก็ถือว่าเราเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่โอ้โหแล้วแฟนคลับเยอะขนาดนี้อยากรู้ว่าแฟนคลับเขารักโลกกันด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ รักไหมครับ
รักไหมคะ รักโลกแล้วก็รักกลัฟด้วยนี
รักโลกด้วยอ่า
่
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนนะคะมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรักโลกไปด้วยกันนะคะฉะนั้นอยากจะให้น้องกราฟค่ะเชิญชวนแฟนๆแฟนคลับหรือว่าแขกผู้เกียรติทุกท่านของเรามาร่วมกิจกรรมหรือว่าโปรเจกต์นี้กันเยอะๆเลยค่ะ
ได้ครับผมก็ขอฝากโครงการนะครับ
ครับ
Central Robinson Love the Earth ไว้ด้วยนะครับผมก็ใครสะดวกสาขาไหนนะครับผมใกล้ที่ไหนนะครับผมก็สามารถไปรับต้นกล้าได้แต่ผมแอบได้ยินมาว่าครบรอบ 75 ปีใช่ไหมครับของทางเซ็นทรัลก็เลยเป็นที่มาของต้นกล้าทั้งหมด
ใช่ค่ะ
75,000 ต้นนะครับก็สามารถไปรับกันได้นะครับผมที่ห้างเซ็นทรัลและโรบินสัน 10 สาขาเลยนะครับผมทั่วประเทศเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะรวมถึงใครที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ 100 ท่านจะได้รับกล้าไม้ไปดูแลที่บ้านกันด้วย
อืม
โอ้โห
สุดท้ายนี้ให้น้อง Gulf Kanawut ของเราฝากผลงานกับแฟนๆรวมถึงแขกผู้มีเกียรติภายในงานของเรากันหน่อยค่ะ
เอ๊ะฝากอะไรดีครับ
ผลงานเยอะใช่ไหม
ทำไมล่ะลูก
ยังไม่มีอันไหน on เลยครับผม ก็ขอฝากติดตามละครกับภาพยนตร์แล้วกัน
อาจจะเป็นอะไรที่เราดูรีรันก็ได้ ค่ะ
อ่า
ครับผมคาดว่า
<laughs> งานเยอะนะเนี่ยลูก
ก็น่าจะได้รับชมกันช่วงราวๆปลายปีนี้ครับงั้นก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ยังไงน้องกราฟอ้อนขนาดนี้แล้วอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ติดตามโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ที่น้องกราฟร่วมกับทางเซ็นทรัลและก็โรบินสันกับโปรเจกต์ในการรักโลกแบบนี้ด้วยค่ะฝากติดตามกันด้วย
ครับ ครับผมสวัสดีครับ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 
มา มาดูสัมภาษณ์กันต่อแล้ว
อากีกีถอยหลังนิดนึงค่ะติดบัตรติดกล้องค่ะ
น่ารักจังเลย
ทำไมไม่อยากเข้าไปทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
น้องขยับนิดนึง
ตอนนี้เฉยๆอยากค่ะให้กล้องชมกล้องก่อนนะคะ
ไหวแล้ว
เออ ดีแรงนะเนี่ย เอาไปนะถ้างั้นอ่ะ
แต่น่าดูเหนื่อยๆนิดนึง
ไปหนึ่งสอง
พร้อมยังคะช่างภาพ
อ่ะ พี่แกมขาวนี้แบบว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่รักโลกเข้าสู่วงการรักโลก
ครับ
สายกรีนนะเรา
ใช่ครับ
เป็นยังไงฮะ
ก็เอาจริงๆผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวธรรมชาติอยู่แล้วครับผมเป็นคนที่อยากจะเห็นธรรมชาติเนี่ยอยู่กับประเทศของเราไปนานๆครับผมเราพอเรามีแคมเปญดีๆแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยในแคมเปญ
อืมอืม
Central Robinson Love the Earth นี่ครับผมเราก็ตอบรับทันทีเลยเพราะเราก็อยากจะมาช่วยรณรงค์ทุกคนให้ช่วยกันรักโลกไปด้วยครับ
อืม หลายคนเห็นรูปเราแล้วแบบโอ้โหเวลากับอยู่กับธรรมชาติช่างเหมาะสมมาก
<laughs> ดูเป็นเด็กแบบ เจอสิ่งแบบแปลกแปลกแปลกหน้าอะไรครับตื่นตาตื่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออเออ
เป็นเด็กชายคณาวุฒิ
ใช่เพราะว่าผมเป็นคนชอบธรรมชาติอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วย
วันนี้แบ่งปันมอบต้นไม้ให้ไปปลูกกันที่บ้านด้วยเพิ่มความสีเขียวให้โลก
ใช่ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็วันนี้ก็มีการแจกต้นกล้าให้พี่ๆแฟนคลับทั้ง100คนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับผมก็จะได้เอาไปปลูกกันต่อนะครับไปสร้างพื้นที่สีเขียวให้ประเทศของเรากันด้วยนะครับ
เอออ่ะ
ฝากหน่อยสำหรับคนที่แบบ
ได้ครับผมก็ขอฝากเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาร่วมโครงการนะครับ Central Robinson Love the Earth กันเยอะๆนะครับผมก็จะมีที่ห้าง Central และ Robinson นะครับทุก10 สาขา10 สาขาทั่วประเทศเลยนะครับผมก็สามารถไปรับกันได้ครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมตลอดเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับ
อ่า
โอ้ยเสียงหลง
เสียงหาย
ช่วงนี้คิวละครแน่นแทบไม่ได้พักเลยนะครับ
อ๋อใช่ครับช่วงนี้ก็มีทั้งถ่ายละครแล้วก็ถ่ายหนังด้วยครับผมก็จะ
อ่า
เกือบ7 วันเลย
เออ
ครับ
เออถือว่าเต็ม
ก็นิดหน่อยครับก็อาจจะพักผ่อนน้อยครับช่วงนี้หน้าตาก็อาจจะดูเพลียๆเพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนทักเยอะเหมือนกันแบบ
เออ
เออ
ดูเพลียๆง่วงๆนะก็ใช่ครับ
เออ
ได้นอนวันละกี่ชั่วโมงคะลูกตอนนี้
ก็ประมาณ6ประมาณ6 ได้ครับเต็มที่คือ6ครับ
อันนี้คือเต็มที่ เออน้อยสุดน้อยสุดก็คือไม่นอนเลย
ใช่ครับ น้อยสุดก็ประมาณ4 3 4อะไรนะครับผม
อ๋อ
น้ำหนักลดไหมครับน้ำหนักลดลงไปไหม
อะไรนะครับ น้ำหนักลดไหมช่วงนี้ก็อาจจะมีลดนิดหน่อยครับ
อืม
ก็ผอมลงครับ
เออ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองสู้ไปพอสมควร
ใช่ครับทำงานเหมือนเป็นหนี้ครับ
<laughs> เป็นนี่เลยเหรอ
ครับผม
แล้วเป็นจริงไหม
อ๋อไม่ได้เป็นครับไม่เป็นครับผม
ไม่เป็นนะ เออเออเออ
แต่มันยังไม่ได้ส่งผลถึงสุขภาพถึงขั้นป่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังครับตอนนี้ก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ครับแต่ว่าก็จะพยายามรักษาสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้แล้วกันครับ
อย่างวิตามินอะไรอย่างเงี้ยต้องบำรุงไหมฮะกับ
ก็มีกินบ้างครับผมมีอัดบ้างครับ
เออเอออ่ายังแข็งแรง
อ่า
ยังพร้อมที่ออกมาทำงานเจอผู้คนได้อยู่
ใช่ครับผมพร้อมครับพร้อมเจอทุกๆคนเหมือนเดิมเลยครับ
เออ
ช่วงนี้เราเขาเริ่มคลายล็อกเริ่มแบบว่าออกงานอีเวนต์งานอะไรเริ่มมาแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
เริ่มออกงานได้แล้ว
เริ่มออกงานได้แล้วเริ่มผ่อนมาตรการเริ่มผ่อนคลายแล้ว
อ๋อเริ่มออกงานได้แล้ว อ๋อก็โอเคนะครับก็ถือว่าดีเลยครับผมแต่ว่าเสียดายที่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไปอีเวนต์เลย
เออ
เออ
ไม่ถาม
ช่วงนี้ผมจะถ่ายละครกันหนักค่อนข้างเยอะครับผมนั่นแหละครับ
อ่า แต่ว่าถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ถ่ายละครกับหนังอยู่ในกองเยอะแต่ว่างานโฆษณายังแน่นเนอะงานพรีเซนเตอร์ยังแน่น
ก็มีมาเรื่อยๆครับก็ยังสามารถรับเพิ่มได้อีกครับ
อ่
รับได้อีกเหรอคะ
รับได้อีกครับ
า
เหลืออะไรอ่ะกราฟเขาเหลืออะไรบ้างที่
ขายของอีกแล้วขายของ
ก็รอบที่แล้วก็มีแล้วมีแชมพ
ยังขายได้ เออ
อ่า
ูก็ยังไม่มีครับ
อ่า
อะไรอีกครับ
อยากขายอะไรอีก
ที่โกนหนวดไหมครับ
ก็นวดเข้าได้เออ
<laughs> ที่โกนหนวดอะไรพวกนี้ก็ยังเข้าได้อยู่นะครับผม
ที่กนหนวดอ่ะได้ได้ที่กนหนวด
เออ
แล้วหัวจดเท้ายังแสดงยังไม่ครบ
ยังไม่ครบครับยังครับแว่นก็ได้นะครับมีแว่นครับ
เออ อ่า
เวลามีใช่ไหมคะ
ถ้าติดต่อมาก็เดี๋ยวมีให้ครับ
เออเอาสิ
ปีนี้มีพรีเซนเตอร์ทั้งหมดเข้ากี่ตัวแล้วครับเท่าที่
เมื่อกี้ยังบอกไม่มีเวลาพักผ่อนอยู่เลย
ถ้าจากของเก่าก็ประมาณ10ครับผมแต่ว่าก็อาจจะมีเพิ่มบางตัวนิดหน่อยแต่ก็อยากให้รอติดตามกันดูครับ
เอ้
เพิ่มมาอีกหลายตัวไหมคะค่ะ
ย
ก็ รอติดตามดีกว่าครับผม
เออ
แปลว่ายังบอกไม่ได้
มีกระตุกยิ้มกระตุกยิ้ม
ยังบอกไม่ได้ครับยังบอกไม่ได้ก็อาจจะเซอร์ไพรส์แหละครับผม
มีเซอร์ไพรส์หรือว่ายังไง
เออก็ถือว่ากระแส
เออ
หวังว่าทุกคนจะเซอร์ไพรส์กันครับ
ยังดี ถือว่ากระแสยังดีนะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ตามกองละครเป็นซะเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
คิดดีๆนะลูก
ใช่ครับพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็พยายามตามหาเราครับผมเพราะปกติเวลาเราถ่ายละครอะไรพวกนี้เราก็จะค่อนข้างเงียบในโลกโซเชียลพี่เขาจะแบบคอยตามคอยเล่นแท็กคอยอะไรให้ทำให้เราไม่เงียบ
เออ
อ่า
ด้วยครับ
วันนี้ก็
ก็คือออกแท็กตามหาเราว่ากลัฟหายไปไหน
ใช่ครับ ใช่ประมาณแบบคิดถึงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเราหนักใจไหมเพราะว่าเหมือนเราหายไปไม่ได้เลยแฟนคลับเขาตามหาเราตลอดทุกครั้งเลยอ่ะ
เออ
ก็ไม่หนักใจนะครับเพราะผมเชื่อว่าพี่ๆแฟนคลับที่เขาตามเพราะว่าคิดถึงแต่
ทำไมถึงใช้คำว่าหนักใจวะ
เออ
ว่าถ้าเราถึงเราติดงานจริงๆเนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาก็เข้าใจครับ
เราจะอัพแบบโซเชียลอะไรบ่อยขึ้นไหมล่ะแฟนคลับได้รู้ความเคลื่อนไหวนิดนึงว่าเออเราอยู่ดีมีสุขนะ
เอาจริงๆนี่ก็อัพบ่อยกว่าเดิมนะ
อยู่ดีมีสุข
เออ
น้อยมาก
<laughs> อาจจะน้อยอยู่แต่ก็พยายามบ่อยกว่าเดิมนะครับก็พยายามจะให้บ่อยมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับ
เออ เออ
เรียกว่าเราก็คือเหมือนเข้าไปคอยส่องแท็กดูว่าแฟนๆถามหาอะไรอย่างนี้ตลอดเลย
ใช่ส่วนใหญ่เราจะชอบเข้าไปส่องแท็กใน Twtter ครับผมก็เลื่อนนั่งส่องทุกวันนะครับ
อืม อืมอืม
แสดงว่าต้องมีอะไรอัปเดตทุกวัน
ใช่ครับก็เห็นพี่ๆแฟนคลับรู้เรื่องอะไรเราก็รู้ด้วยครับ
คอยว่างไม่ได้
เอ้ย
ช่วงนี้เห็นว่าเข้าป่าบ่อยด้วยไปถ่ายหนังพี่แอนเป็น
แต่
ใช่ครับผมก็เรื่องบัวผันฟันยับครับผมตอนนี้ก็ใกล้ถ่ายจบแล้วถึงเข้าป่าแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบแบบธรรมชาติอะไรพวกนี้อยู่แล้วการไปอะไรพวกนี้ก็คือเป็นเรื่องเหมือนกับเราไปสนุกมากกว่าครับผม
เห็นก่อนหน้านี้มันมีภาพแบบออกมาด้วยว่ามือเรามันเป็นแผลหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับเพราะว่ามันเป็นซีนที่ต้องใช้ศิลปะการต่อสู้นิดนึงครับผมแล้วมันเป็นซีนต้องใช้ดาบครับแล้วพอถือดาบทั้งวันเนี้ยแกว่งทั้งวันทั้งวันทั้งวันมันก็อาจจะมีพองมีอะไรนิดหน่อย
อ๋อแต่ไม่ได้เป็นแบบว่าอุบิเหตุระหว่างกองถ่ายทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ครับไม่
เออเออเออแล้ว
การทำงานกับพี่แอนเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับพี่แอนน่ารักครับผมคือ อย่างกองบัวผันฟันยับเนี่ยเราก็จะไปแนวแบบ comedy เนาะเราก็จะไปแบบสนุกสนุก
อืม
เออ
ครับผมพอไปเจอพี่แอนเจอพี่จ้าเจอพี่ไฮหรือว่าเจอพี่ก๊อตจิเนี่ยในบรรดาแก๊งๆเนี่ยพอเขาอยู่ด้วยกันก็จะมีความแสบความสนุกครับผม
อืม
ทำให้
แต่พี่แอน
ทันเขาไหมคะเราทันเขาไหมคะ
กองไม่เงียบ
ผ่าน
ทันทุกคนครับแต่จะไม่ค่อยทันพี่จ้าครับ
เออ
พี่จ้าเขาสุดยอดจริงครับ
อย่างพี่แอนเขาเป็นสายละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยตอนที่เขาทำงานกับเราเขาละลายใช้วิธีไหนละลายพฤติกรรมเรา
ใช่ครับ พี่แอนเอาจริงๆต้องบอกว่าผมดีที่ก่อนหน้าที่จะมาถ่ายเรื่องบัวผันเนี่ยผมมีโอกาสได้ทำงานกับพี่แอนมาก่อนแล้วเราเลยมีโอกาสได้คุยได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดกันอยู่แล้วพอมาเจอในบัวผันก็เลยอาจจะเกรงน้อยลงกว่าเดิมแต่ก็
อ่า
อ่า
ยังมีความเกรงอยู่แต่พี่แอนเขาพยายามชวนคุยนี่แหละครับทำให้เราแบบละลายพฤติกรรม
อ่า เออ
แต่พี่แอนเขากังวลเรื่องบทนะเป็นไงบ้างจริงๆแล้วการทำงาน
อ๋อ มันอาจจะใหม่ด้วยครับสำหรับพี่แอนนะครับเท่าที่ได้ยินมาเห็นว่ามันใหม่สำหรับพี่แอนด้วยเพราะว่ามันจะเป็นแนว comedy เราก็จะเห็นแบบพี่แอนใน look แบบสวยๆหรือว่าจะเป็นแนวแบบดราม่าอะไรอย่างงี้ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่นี้ก็จะมาเป็นแนว comedy ก็อยากให้ติดตามกันผมรับรองว่าสนุกแน่นอนพี่แอนเก่งมากครับ
ที่ถ่ายมา comedy เขาได้ไหมพี่แอนอ่ะ
comedy ได้นะครับพี่แอนเอาจริงไม่ต้องพูดก็ฮาแล้วพี่แอน
เออ
อ่ะจริงเหรอ
จริงครับเดี๋ยวรอติดตามครับ
เราหมายถึงว่าอะไรแค่แบบพี่เขาแบบว่าหน้าเฉยๆก็ฮาแล้วเหรอหรือยังไง
ฮาแล้วครับผม
หรอ
อยากให้ดูมากเลย
งั้นก็จะเห็นรูปแบบใหม่ของพี่แอนแล้วงานเรื่องนี้
เซลเซล
อะไรนะครับ
ได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ของพี่แอนแล้วเรื่องนี้
ใช่ครับผมถือว่าผมโชคดีมากเลยนะที่แบบได้ร่วมงานกับพี่แอนและได้เห็นพี่แอนในมุมใหม่ๆแบบนี้เลยซึ่งแบบ
อ่า อืม
มันเป็นอะไรที่แบบแปลกตาผมมากครับ
อ่ะรอดู
เออจังหวะ comedy มันยากไหมกับพอเราต้องเล่น comedy เต็มตัว
ยากครับยากผมว่า comedy สิ่งที่ยากที่สุดนี้ก็คือเรื่องจังหวะเนี่ยแหละครับแต่ว่าดีที่เราได้พี่ยอดกับพี่ตุ๋ยที่เป็นผู้กำกับกับ
อืม
Executive Producer มาช่วยครับผมเขาโหดเรื่องพวกมุกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเขาแบบคอยแนะนำทำให้แบบมัน
อืม เออ
flow ไปเวลาถ่าย
เอออ่ะ
เขาเริ่มเปิดประเทศประเทศผ่อนคลาย
มีเรื่องสนุกในกองถ่ายที่แบบอยากมาแชร์ให้ฟังไหม
ในบัวผันเหรอครับ
ในกองถ่ายใช่
ในบัวผัน โหมัน ไม่น่าจะแชร์ได้
<laughs>
ไม่ spoil เหรอ
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ
กลัวจะเป็นงาน spoil
เออเออเออ
ก็อยากให้เราติดตามกันดีกว่าครับผม
เออ
นั่นแหละครับกลัวจะไป spoil
เออเดี๋ยว
พี่เขา
อ่ะเขาเริ่มเปิดประเทศแล้วอะไรแล้ว plan ไปต่างประเทศมีมาหรือยังแฟนคลับต่างประเทศเรียกร้องมา
เก่งเก่งตอบคำถามเก่ง
อ๋อมีแล้วครับผมตอนนี้ก็มี
นานแล้ว
plan ไปประมาณ 2-3 ประเทศแล้วครับก็มีทั้งไปจัด
อืม
fan meet ก็มีแล้วก็มีไปทำงานด้วยก็มีครับ
ในเอเชียเกาหลีไอตรงไหนบ้างประเทศ
อืม
ก็ เป็นในโซนเอเชียก่อนแล้วกันครับผม
คร่าวๆ
ใช่ไหมครับ
อ้าว อ้าวลูก
คร่าวๆที่จะเป็นช่วงประมาณเดือนไหนครับเพราะว่าเราก็คิวงานละครคิวหนังยังแน่นอยู่เลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมก็อาจจะ รอถ่ายมัดหัวใจยัยซุปตาให้จบก่อนสักเรื่องหนึ่งครับแล้วก็อาจจะค่อยมาเคลียร์กันที่หลังว่าจะไปในช่วงวันไหนอะไร
อ่า
ก็รอคิวมันหลวมๆก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อืมโอเค
อย่างก่อนหน้านี้ที่ไปถ่ายมัดหัวใจที่ภูเก็ตบรรยากาศ
ครับ บรรยากาศเป็นยังไงครับ ก็ ร้อนครับ คือ เหมือนกับสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับผมอย่างวันที่เราต้องถ่าย outdoor อย่างเงี้ยครับผมฝนก็จะตกหรือว่าวันที่เราต้องออกเรือแล้วเราต้องการแสงแดดเงี้ยเมฆก็จะครึ้มมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าวันที่เราต้องออกกลางแดดแจ้งๆเงี้ยครับผมแดดก็เปรี้ยงเลยครับแบบไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับ
แต่มันมีแฟนๆมารอดูด้วยนะเป็นการ
ใช่ครับก็มีพี่ๆแฟนคลับหรือว่าพี่ๆที่อาศัยอยู่แถวนั้นนั่นแหละครับผมพอเห็นเป็นกองถ่ายมาเขาแบบอุ๊ยพี่เจนนี่นี่อะไรนี่เขาก็เลยถ่ายกันครับ
มีเกรงมีเขินบ้างไหมแฟนๆมารอเราดู
ก็ไม่เกรงนะครับผมเพราะว่าเราก็โฟกัสกับการทำงานการถ่ายละครของเราอยู่แล้ว
เก่งมากลูก
โอเค
ครับคะวันนี้เราเห็นแฮชแท็กมิถุนาพารักส่ง MewGulf หรือยังคะ
อันไหนครับ
เอ้ย
เทรนอะขึ้นเทรน Twtter เลยค่ะวันนี้
อ๋อยังไม่ได้ดูเลยครับ
ค่ะ คือแฟนคลับเขายังคิดถึงคู่ของมิวกับกัฟอยู่อะค่ะ ตอนนี้เราได้ติดต่อมิวบ้างไหมคะ
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยเลยครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือผมก็ถ่ายละครเยอะด้วยและอย่างพี่มิวอย่างเงี้ยเขาก็มีทั้งซีรีส์มีทั้งเพลงมีทั้งอะไรของเขาค่อนข้างเยอะด้วยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เสิร์ชครับ ได้ครับ เดี๋ยวแยกเลยค่ะพี่ ต้นนะหา
อ่ะ ก่อนอื่นปรบมือให้กับ <laughs> นักข่าวคนสุดท้ายมากเลยคือแบบ เหมือนเขาน่าจะหาช่องถามอยู่นานอยู่มั้งนะเพราะว่าเมื่อกี้มันคือจะจบสัมภาษณ์แล้วแต่ว่าก็แบบ สุดท้ายก็ถามขึ้นมาเฮ้ยขอบคุณนักข่าวคนนั้นมากๆสำหรับคำถามนะคะที่ถามถึงพี่มิวเฮ้ยถามถึงแฮชแท็กที่พวกเราจะเล่นทุกๆวันพฤหัสกันด้วยใช่ไหมเฮ้ยใจฟูนิดนึงนะก็บอกว่า ไม่ค่อยได้คุย <laughs> ทุกคนคิดว่า ท่าทางเปลี่ยนไปไหมแบบ <laughs> เหมือนอารมณ์เหมือนแม่ จับผิดเรา <laughs> ประมาณนั้นแบบเฮ้ยเราไปทำจานแตกมาอะไรเงี้ยแม่ถามเฮ้ยเห็นจานลูกนั้นของแม่หรือเปล่าเฮ้ยไม่เห็นนะแม่ประมาณนี้ <laughs> ทุกคนอารมณ์ประมาณนั้นไม่ค่อยได้คุยนะครับเหมือนกับแม่ถามเห็นจานใบโปรดของแม่หรือเปล่าไม่เห็นนะแม่ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นก็ไม่รู้สินะบอกว่า ไม่ค่อยได้คุยแต่ว่ารู้หมดเลยว่าช่วงนี้พี่ก็ทำอะไรนะคะซีรีส์เอ่ยเพลงเอ่ยต่างๆโปรเจกต์อีกมากมายของพี่เขา เฮ้ยโปรเจกต์มากมายของพี่เขา เรายังไม่รู้เลยเนี่ยเอ้ย <laughs> ไม่รู้สินะก็ แล้วแต่การตีความของแต่ละคนนะคะเอาพูดถึงผลงานของน้องกัฟกันดีกว่านะจ๊ะทั้งบัวผันเองหรือว่ามัดหัวใจยัยซุปตานะก็ช่วงนี้ก็เร่งคิวถ่ายกันแบบปุ๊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 บดุเดือดกันมากๆเลยทีเดียวเชียวนะคะก็นั่นแหละมี การเจ็บมือนิดหน่อยนะคะก็ถือซะว่าเป็นการแลกกับประสบการณ์ที่น้องกัฟจะได้รับด้วยแล้วก็เป็นบทบาทใหม่ด้วยกับพี่แอนด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นแนว comedy ที่น้องกัฟอยากเล่นอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของมัดหัวใจยัยซุปตานี้ก็ ก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ทุกๆงานก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของกัฟแล้วก็เราคิดว่า กัฟเองก็ยินดีแล้วก็ตั้งใจทำเต็มที่แหละในทุกๆผลงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรอชมนะคะพรีเซนเตอร์ตัวใหม่หรือเปล่าที่น้องแบบอุบอิบเอาไว้นะคะ ที่ไม่สามารถบอกพวกเราได้ยังไงก็ไว้รอติดตามรออุดหนุนกันนะคะแม่ๆและที่สำคัญเลยสำหรับงานวันนี้นะคะ Central Robinson Love the Earth ก็แจกต้นกล้าให้กับพี่ๆแฟนคลับไปปลูกกันที่บ้านด้วยนะคะ เป็นต้นหมากใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้มีคนบอกมาว่าเขาแจกต้นหมากนะคะก็น่ารักดีคิดว่าน่าจะเหมาะกับแม่ๆพี่ๆของน้องกัฟ <laughs> เดี๋ยวพอต้นหมากโตก็สามารถแบบถึงวัยกินหมากพอดีเลยนะคะ <laughs> ยังไงก็ทุกคนสามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ได้ประเทศนี้ได้หรือว่าเรารอบบ้านของเราก็ได้นะคะ แค่แบบปลูกต้นไม้กันเยอะเราจะได้แบบอากาศที่สดชื่นด้วยออกซิเจนเพิ่มด้วยนะคะ ก็สามารถทำกันได้ง่ายเลยที่บ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางเซ็นทรัลด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติน้องกลัฟมาร่วมกับแคมเปญนี้นะ แล้วก็เป็นเหมือนหนึ่งกระบอกเสียงให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยในการรักโลกของเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามดู React กันมาหวังว่าวันนี้จะได้รับความน่ารักแล้วก็รอยยิ้มจากน้องกลัฟไปนะคะ แล้วก็จะได้มาอัปเดตผลงานกับน้องกลัฟกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆ ยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน React หน้านะทุกคน บ๊ายบาย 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 รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ